การที่ท่านกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ จะประสบความสำเร็จไม่ได้ ถ้าท่านทั้งหลายไม่ได้ให้ความร่วมมือในการช่วยกัน ดูแลรักษา คุณภาพน้ำขยะมูลฝอย สิ่งปฏิกูล วัชพืชและผักตบชวา วัชพืชน้ำ ที่สามารถแพร่ขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว หากไม่ได้กำจัดทันท่วงทีจะแพร่พันธุ์ ปัญหาสำคัญคือจะไปขวางกั้นการระบายน้ำ ทำให้น้ำไม่สามารถไหลเวียนได้ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลฤกษ์แล้ว ผมขอเปิดโครงการแก้ปัญหาภัยแล้งตำบลกุดตุ้มขุดลอกวัชพืชณบัดนี้ครับ
ครับผมก็กราบขอบคุณ